สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะพาไปรับของฟรีนะคะทุกคน ละเอียดมากเลยนะคะทุกคน กรุณาดูให้จบก่อนเมนนะ ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้เลยนะคะทุกคน ให้ทุกคนเข้าเว็บไซต์นี้มาเลยนะคะทุกคน เพราะว่าเราต้องมาล็อกอินในเว็บไซต์นี้ เราจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ใต้คลิปนี้เลย แล้วให้ทุกคนโหลดแอปนี้มานะคะทุกคน แล้วทุกคนก็ต้องเข้ากลุ่มของเขานะคะทุกคน แล้วให้ทุกคนเข้าแมปตามเรามาได้เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์แมปไว้ใต้คลิปนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะทุกคน ให้ทุกคนกดอัดหน้าจอสัก 5 หรือ 10 วินะคะ แล้วก็ให้ทุกคนเข้ามาที่แอปของเขานะ แล้วก็ให้ทุกคนกดตามเรามาได้เลย เราต้องอัปโหลดคลิปนะคะทุกคน ในแมปนั้นทั้งหมด 3 คลิป เลือกได้เลยค่ะ แล้วให้กดบวกนะคะทุกคน ตรงริมขวามือ เมื่อกดแล้วนะคะทุกคน ให้ทุกคนกดคำว่าถัดไป แล้วก็เลือกเกม Roblox นะคะทุกคน ให้เลือกคำว่า Roblox Music นะ แล้วก็กดโพสต์ได้เลย แล้วทุกคนก็โพสต์แบบนี้ทั้งหมด 3 คลิปนะคะทุกคน แล้วให้ทุกคนเข้าแมปตามเรามาได้เลยค่ะ ถ้าทุกคนโพสต์ทั้งหมด 3 คลิปแล้ว แล้วให้ทุกคนเดินตามเรามาได้เลย ขึ้นไปบนนี้เลยค่ะ ทุกคนจะเห็นเป็นเคมนะคะทุกคน ให้ทุกคนเข้าไปได้เลย กดคำว่าโหลดใหม่ แล้วก็กดรับได้เลยค่ะ ก็จะมี Buy Item คือ 0 Robux ขึ้นมาแบบนี้ แล้วทุกคนก็กดรับได้เลย ก่อนจะไปนะคะ ก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ